นนะะหนึ่งคือการละเลยเอาใจใส่ดูแลตัวเองต้องแก้ไขนะคะสามไอสองก็คือการละเลยเอาใจใส่ดูแลเขานะคะอันนี้จะต้องดูแลใจเอาใจใส่เขาด้วยด้ยสาวนะคะไม่ใช่ว่าจะเอาแต่ให้เขามาดูแลเอาใจใส่เรานะคะคนที่รู้หลักจิตวิทยาการจัดการเนี่ยนะเขาจะเป็นคนที่คอนโทรลความรักตลอดเวลานะคะอ่ะ ข้อที่3มเลยนะคะข้อที่สามในเรื่องของการไม่อยากให้แฟนนอกใจแก้ไขสาอย่างนี้เรื่องที่3มเรื่องของการพูดการใช้น้ำเสียงอ่เรื่องของการพูดเรื่องของการใช้น้ำเสียงตรงนี้สำคัญมากๆเลยในการที่อยู่ร่วมกันจะสังเกตได้ว่าเมื่อก่อนคุณจะพูดเสียงอ่อนเสียงหวานและเสียงยืดยาวที่รัก เอาโน้น,นให้หนูหน่อยที่รักหยิบนี่ให้นั่นให้เขาหน่อยจะพูดแบบนี้แต่ทุกวันนี้เป็นยังไงที่รักตัวเองเอานั้นให้นะให้หน่อยเออเอานั้นแหละอันนั้นแหละอันเนี้ยคือคือคือคุณเปลี่ยนไปเอาพูดง่ายๆนะคุณเปลี่ยนไปถ้าคุณไม่เปลี่ยนไปแฟนคุณไม่เปลี่ยนไปหรอกอืมนะตัวคุณเปลี่ยนไปแฟนคุณก็เลยเปลี่ยนไปคําพูดคําจานะคะหนึ่งพูดจาออดอ้อน เสียงอ่อนเสียงหวานพูดจาให้กําลังใจนะคะพูดจาในเชิงบวกให้กําลังใจแฟนของคุณะคะตรงเนี้ยมันเคยมีอย่างไรให้มันมีอย่างนั้นต่อไปนะให้มันมีอย่างนั้นต่อไปนะคะ,มมไ,ะ,คะไม่ใช่ว่าเอาความเคยชินที่อยู่ด้วยกันทุกๆวันนะคะมาใช้นะคะ เออบางคนอยู่ด้วยกันมาเมื่อก่อนก็พูดตัวเองตัวเองพออยู่ด้วยกันสี่หปีมึงกูมึงกูอะไรเงี้ยคือสนิทสนมกันมากขึ้นกลายมาเป็นเพื่อนกันไม่มีใครมาเปลี่ยนสถานะคุณได้นอกจากคุณเปลี่ยนสถานะของคุณเองถ้าเมื่อไหร่เรียกมึงกูสนิทกันมากขึ้นนั่นแสดงว่าคุณเป็นเพื่อนกันละไม่ใช่แฟนไม่ใช่สามีละเออนะคะ ถ้าถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าใครที่เป็นอยู่แบบนี้แนละ้วเมื่อก่อนเคยพูดกับเขาเพาะเพเคยเรียกเขาที่รักนะตัวเองป้าน้องอ,อย่างนี้นะตัวเองน้องอีหลา่าอย่างนี้ให้เรียกแบบนี้ต่อไปนะไม่ต้องเปลี่ยนสรรพนามถ้าเมื่อไหร่เปลี่ยนสรรพนามเมื่อนั้นคือความรู้สึกเปลี่ยนละการอยู่ก็เหมือนกันเป็นเพื่อนละเป็นเพื่อนที่ห่วงแหงนะนึกออกไหม เป็นเพื่อนที่ห่วงแหนหนึ่งนะคะห้ามมีคนใหม่ห้ามจีบคนใหม่ห้าม